ในขณะที่ สุภโชติขี่ม้า ม้ามีตัวเดียวครับท่าน
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับพระเอกต้นสุภโชคสักครั้งครับพี่น้อง
ใครปรบมือขอให้ถูกหวยหนึ่งแปดครับท่าน เลขพิธา
พระเอกน้องต้นสุภโชคขี่ม้าพวกขี่อาชา เดี๋ยวดูครับดาวตลกเพชรทมทมจะขี่อะไร ดูครับ อะไรวะนะเฮ้ย
ผ้าขมา
ศิลปะลิเกไทย มีร้องก็ต้องมีรำ
โอวิเศ บอกแล้วม้ามันหลุดให้ขี่ควายเสี่ยแอร์จะสะดวกกว่า วันนี้มาตรฐานลิเกไทยพระเอกสิทธิพรเขี้ยวเพชร ให้พระเอกสุภโชติขี่ม้าเพื่อแก้บนครับท่าน เพราะบนกับเจ้าที่ไว้ว่าถ้าฝนไม่ตกให้ไอ้ต้นขี่ม้า แล้วก็จริงซะด้วย
เป็นพระเอกลิเกที่แสดงได้ทุกบทและขยันทำการแสดง ทั้งร้องทั้งรำ เป็นขวัญชัยมหาชนนะครับ เด็กน้องต้นสุภโชค เดี๋ยวอีกสักครู่จะปะทะบทบาทด้านหน้าเวทีกับพระเอกน้องชัยครับผมพระเอกไมค์ทองคำสิทธิ์น้องบาสปิ่นเพชรจรัสสกุลเดี๋ยวดูความมันด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง ดูครับต้นขี่ม้าไอ้ธงขี่อะไรอะ ควายเผือก ไอ้ธงขี่ควายตัวเมียครับ ควายท้องแก่ด้วย
มันจะร้อนๆหรือเย็นว่าควายเนี่ย สำหรับท่านที่ขับกระบะมาหลังโรงลิเก ขาออกระวังตกกันลูกควายนะครับท่าน รถกูเยินไปแล้ว กวาดมันไอ้ที่ผายออกมาทางหลังทางกระลูกควาย สิทธิพร บอกให้ต้น ขี่แก้บนจำนวนสี่สิบแปดท่าครับท่าน ขอบพระคุณถ้าได้รางวัลสักร้อย จะขี่ยันน้องฉางเลยครับท่าน เนี่ยบอกแล้ว
เอาออกเที่ยวออกที่น้องต้นบอกรำไม่ถนัดขออนุญาตเอารางวัลจาก เอฟ ซี แม่แม่ออกไปก่อนนะครับผมอ่ะ ขอเนี่ยถนัดเนี่ย
มันไม่สะดวก
เดี๋ยวจะควงให้วิวเนี่ยเป็นไงครับพี่น้อง ลีลาควงทวนครับ
และแล้ว ก็แก้บนเสร็จครับท่าน เอาสักคืนเดียวนะ ขี่ทั้งวันเลยวันนี้
ธรรมดาต้องรำเยอะกว่านี้นะ
เชิญเสด็จพระยะค่ะ